สวัสดีค่ะ เจ๊ฟ้าพามาชมหอเจ้าแม่สองนางสถิตนะคะ เป็นอีกนะคะที่ที่หนึ่งนะคะของจังหวัดมุกดาหารนะคะ ที่พ่อค้าประชาชนนะคะ พี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารนะคะ ก็จะมากราบมาไหว้นะคะ มาขอโชคขอลาภขอนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ที่ความศรัทธาของแต่ละคนบ่คือกันนะคะ พี่น้องจ้า เจ้าแม่สองนางนะคะ เจ้าแม่สองนางสองพี่น้องนี้ก็จะอยู่ติดอยู่กับท่าเทียบเรือจังหวัดมุกดาหารนะคะ พี่น้องจ้า เจ๊ฟ้าจะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ นี่ก็คือนะคะ เป็นที่นะคะ พี่น้องของเฮานะคะ ผ่านไปผ่านมา มาเที่ยวตลาดอินโดจีน ก็จะมากราบมาไหว้นะคะ เจ้าแม่สองนางนะคะ เล่าความให้ฟังก็คือเจ้าแม่สองนางนี่เป็นนะคะ สถานที่ที่หนึ่งนะคะ ที่จะมีนะคะ พิธีการต่างๆ งานต่างๆ ในจังหวัดมุกดาหาร อย่างเช่นนะคะ จะมีพิธีงานนะคะ การแข่งเรือของพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหาร ก็ต้องทำพิธีบวงสรวงนะคะ เจ้าแม่สองนางนะคะ สะก่อนถึงจะนะคะ ทำการนะคะ เปิดงานแข่งเรือได้เนาะค่ะเนาะนะคะ และก็จะนะคะ มีการบวงสรวงและก็จะมีนะคะ แต่ก่อนนี้นะคะ การแข่งเรือเนี่ยก็จะมีเรือเจ้าแม่สองนางนะคะ จะโด่งดังที่สุดในจังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะเนาะ จึงนะคะให้มีนะคะ เรือจำลองนะคะ เจ้าแม่สองนางให้กับพี่น้องเฮาได้เบิ่งนะคะ พี่น้องมาจากจังหวัดต่างๆนะคะ ก็มากราบมาไหว้นะคะ เจ้าแม่สองนางนะคะ ก็จะมีนะคะ คำคาถาบูชานะคะ กราบไหว้นะคะ ก็มาอธิษฐานมาอ่านเอาในตรงนี้ละนะคะเนาะ พี่น้องเนาะนะคะ คาถาบูชาเจ้าแม่สองนางสองพี่น้องนะคะ ก็อยู่ตรงนี้แหละนะคะ และก็นะ ในช่วงที่มาแก้บาแก้บน มาบนบานต่างๆนะคะ วันพระนะคะ ห้ามนะคะ ห้ามนะคะ ห้ามบนไว้นะคะ ว่าสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่นะคะ เพิ่นก็มีเคล็ดเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ ไม่ให้บนนะคะ ในช่วงวันพระนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเนาะ ใครจะนะคะ มาขออีหยังบนไว้ ไว้อีหยังนะคะ ก็ให้เบิ่งปฏิทินสะก่อน ก่อนจะเข้ามากราบมาไหว้นะคะ มาขออธิษฐานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ เพื่อว่าจะ ให้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานหรือว่าการค้าการขายหรือว่าสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่นะคะ เพิ่นก็มีห้ามไว้อยู่นะคะสำหรับนะคะ หอเจ้าแม่สองนางสองพี่น้องของเฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเรือจำลองนะคะ เรือเจ้าแม่สองนางนะคะ เรือเจ้าแม่สองนางสองพี่น้องเนาะค่ะเนาะนะคะเพิ่นจำลองมาให้กับนะคะผู้ที่มาท่องเที่ยวตลาดอินโดจีน มาท่องเที่ยวมุกดาหารนะคะ มาจุดชมวิวนะคะ อยู่ที่บริเวณตลาดอินโดจีนของเฮานะคะเนาะพี่น้องเนาะนะคะเจ๊ฟ้ากะเลยนะคะ มาถ่ายมารีวิวเรือจำลองเจ้าแม่สองนางสองพี่น้องนะคะ ให้กับเพื่อนๆเฮาได้เบิ่งให้กับนะคะ เพื่อนๆนะคะพี่ๆชาวจังหวัดมุกดาหารที่ไปอยู่นะคะต่างจังหวัดนะคะ และก็บ่ได้มาเยี่ยมบ้านจักเทื่อนะคะ มาเห็นแล้วอ๋อนี่นะคะจังหวัดมุกดาหารของเฮามีการเปลี่ยนไปหลายนะคะเนาะจุดชมวิวจุดจุดหนึ่งนะคะ และก็บริเวณนี้นะคะ บริเวณเจ้าแม่นะคะสองนางสองพี่น้องหอเจ้าแม่สองนางสองพี่น้องนี่ก็จะมีเรือจำลองมีทั้งลำน้อยและก็ลำใหญ่นะคะ ถ่ายให้กับเพื่อนๆได้เบิ่งกันนะคะเนาะ อยู่ติดกับท่าเทียบเรือนะคะ จังหวัดมุกดาหารนะคะ ท่าเทียบเรือที่จะข้ามไปทางสปป.ลาวนะคะแขวงสะหวันนะเขตนะคะเนาะพี่น้องนะคะ ว่างๆก็มาเที่ยวมาชมมาไหว้นะคะ เจ้าแม่สองนางได้นะคะ พี่น้องคะเจ้าแม่สองนางสองพี่น้องนะคะ เทศกาลต่างๆนะคะ มีโอกาสมานะคะ เที่ยวบ้านเฮาก็อย่าลืมเข้ามาชม เข้ามาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนไปนะคะ ในจังหวัดมุกดาหารนะคะ แต่ก่อนนี้นะคะบ่ได้พัฒนาถึงขนาดนี้นะคะบ่ได้งามบ่ได้สวยถึงขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะก็มีมานะคะให้ชมนะคะ ความหรูหรานะความเจริญนะคะเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะคะ พี่น้องคะ เจริญรุ่งเรืองมากซะเหลือเกินนะคะ พี่น้องนะคะเนาะเจ๊ฟ้าก็เลยมาถ่ายนะคะวิดีโอถ่ายคลิปนี่แหละให้กับเพื่อนๆเฮาได้เบิ่งกันบางที่นะคะชาวจังหวัดมุกดาหารของเฮานะคะสะดุดหูสะดุดตาช่องฟ้าสีสวยนะคะกะเขามาเบิงแล้วอุ้ยนะคะ เจ๊ฟ้ากะมารีวิวให้เบิงเจ๊ฟ้ากะนำคลิปดีๆ มาให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะกะจะว่าหาเนาะพี่น้องนะคะ นี่แหละค่ะหอเจ้าแม่สองนางนะคะ พี่น้องจ้าหอเจ้าแม่สองนางสองพี่น้องนะคะ พี่น้องจ้าสวยงามบอจากแต่ก่อนบ่ได้กว้างบ่ได้นะคะ ยาวขนาดนี้ตอนนี้นะคะ พัฒนาปรับปรุงสวยซะเหลือเกินค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ เพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ช่องฟ้าสีสวยๆ มื้อนี้นะคะ เจ๊ฟ้าพามาชมนะคะ หอเจ้าแม่สองนางสองพี่น้องนะคะ กะให้กับเพื่อนๆ เฮาได้เข้ามาเบิ่งกันนะคะว่าสถานที่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่สักการะบูชานะคะ และก็หลายๆ คนก็ยังบ่ฮู้จักเลยว่านะคะ หอเจ้าแม่สองนางสองพี่น้องนี่อยู่ตรงใด เจ๊ฟ้าก็พามาชมแล้ว ขอบคุณที่เข้ามาชมช่องฟ้าสีสวยค่ะ